ท่านนายกเมืองพัทยา ท่านดรณัฐกิจ ตั้งพูลสินธนา นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานตลาดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนา คุณพลาดีเผือกโสภาปลัดอาวุโสรักษาราชการแทนนายอำเภอบางละมุง แล้วก็คุณรัตนชัยสุทธิเดชานัยและคุณบุญนันท์นะครับก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณนัก วิ่งทุกท่านนะครับ ที่วันนี้ที่มาร่วมทำกิจกรรมกันที่ชายหาดพัทยานะครับ ซึ่งชลบุรีเราเป็นเมือง สปอร์ตนะครับ tourism คือเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงกีฬาด้วย ตั้งแต่เช้าเนี่ยผมก็เปิดวิ่งของกรม ทางการแพทย์นะครับ วิ่ง เพื่อสู้โรคหัวใจ Stroke Running บ่ายก็มีการแถลงข่าวของบางแสนมาราธอนซึ่งจะวิ่งคืนนี้คนหมื่นกว่าคน แล้วก็เย็นเปิด Bikini International นะครับ Beach Race สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจพัทยาได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้จัดงานอีกครั้งโดยบริษัทเซ็นทรัลพัฒนา ท่านนายกเมืองพัทยาและผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวนักวิ่งทั้งหลาย วันนี้ถือว่าชาวพัทยาขอต้อนรับท่านด้วยความจริงใจ แล้วก็ขอให้ ระหว่างที่ท่านอยู่ในเมืองพัทยาขอให้มีความสุขนะครับ ท่องเที่ยวตามสบายในบรรยากาศชายทะเลนะครับเรามีบีชมีชายหาดที่สวยงาม แล้วก็ขอให้การแข่งขันวันนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการ หวังว่าโอกาสหน้าปีหน้าครั้งที่เจ็ดครั้งที่แปดคงจะยิ่งใหญ่มากกว่านี้ครับ ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ คุณธวัชชัย ศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีครับ อย่าเพิ่งไปไหนครับ เราขอเรียนเชิญ